สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะได้กรอบแว่นแนวแฟชั่นหน่อยค่ะ วันนี้คลินิกแว่นตาอายสไตล์นะคะ จะมาแนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ April นั่นเองนะคะสำหรับกรอบแว่นแบรนด์ April ค่ะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีนะคะ เป็นกรอบแว่นพรีเมียมค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคุณแก้มบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ว่ามีหลายแบบหลายทรงมากๆเลย ทรงแรกที่อยากจะแนะนำก็เป็นทรงนี้ค่ะ จะเป็นแบบใสนะคะใส่แล้วก็แบบเกาหลีเกาใจสุด อันนี้จะเป็นแบบใสค่ะ ก็เหมาะกับสาวๆนะคะ หลายรูปหน้า อันนี้จะเป็นสาวๆหน้ากลมก็ใส่ได้นะคะ สาวๆหน้ารูปไข่ก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าแบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบกรอบแว่นแบบมีคานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีอีกหลายแบบเลยนะคะสำหรับกรอบแว่นแบรนด์ April ค่ะ ก็จะเหมาะทั้งรูปหน้าของคุณผู้หญิง แล้วก็รูปหน้าคุณผู้ชายเลย แบบนี้ก็จะเป็นทรงคุณผู้ชายหน่อยนะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็วัสดุของเขาดีมากๆด้วย แล้ววันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารับเป็นกรอบแว่นแบรนด์ April นะคะ ก็จะมีกระเป๋าน่ารักน่ารักจากแบรนด์ April ให้ด้วยนะคะ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ น่ารักสุดๆ แล้วก็ยังมีเป็นกล่องแว่นแบบพรีเมียมให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ มาดูกรอบแว่นได้เลยนะคะ ที่คลินิกแว่นตาอายสไตล์ค่ะ ก็มีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมากๆ หลากหลายแบรนด์ แบบหลากหลายแบรนด์ชั้นนำนะคะ ก็มาดูได้เลยค่ะ คลินิกแว่นตาอายสไตล์อยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาเจอกันนะคะ